เดี๋ยวนะมันต้องมีอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เราเดี๋ยวมาฮอดงานมออุบลแล้วครับ ตอนนี้ก็ อันก็เพิ่งจอดรถเซ็ตเมื่อหันนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อั๋นบ้านนอกคือเก่านะครับ
คือเก่าอีกแล้ว ถึงมันเดียวกัน
ว่า เราเลยมา รองานเกษตรเนาะ
ของงานเกษตร
อันบ้านนอกก็ยังบ่เคยมากันเพราะว่าปีนี้บ่ทันมาเนาะตั้งแต่ก่อนโควิด
เพิ่งมาเที่ยวงานเกษตรครั้งแรก
ในรอบ 3-4 ปีเนาะเพิ่น
แมน
บ่ได้จัดอันนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง วันที่19เนาะคืนสุดท้ายของงานเกษตร
ตัวสุดท้ายของ
มออุบลเนาะนะครับพี่น้อง
มัน มอบนของเฮาบ้านเฮาเนี่ยเนาะงานอะไรงานอีสานใต้เหรอเพิ่น
เกษตรอีสานใต้
นี่เกษตรอีสานใต้ครับนี่ไปนะครับ นี่ครับก็
มันจัดตั้งแต่วันที่10ฮอดวันที่19เนาะ
มา เก็บบรรยากาศ ในงานนะครับไปก็
พาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งข้างในกัน
ต้นบูมาได้เป็นใบเงินเอาไปใส่เลย
เนาะ อีรีบ่
ตัว
เฮ้ย โอเคครับ
ไปเข้าไปด้านในพี่น้อง
ไป พี่น้องไป นี่ครับก็ สิมาเก็บบรรยากาศภายในงานนะครับเนาะ ก็ อันนี้ก็เบิ่งข้างใน ของก็หลายๆครับเดินมาพร้อมกันนะครับก็จาก ข้างหน้าก็ ของหลายครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะครับเห็นน้องว่าเป็นมื้อสุดท้ายของงานเกษตรนะครับ
แม่นครับมีซื้อครับ
มีตุ๊กตาด้วยเด็กน้อยนะครับเนาะ ก็สิมาเก็บบรรยากาศคร่าวๆให้เบิ่งกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันก็ เดินมาข้างหน้านะ
เดินกระเป๋าแล้วนุ่งเก้าอี้กระเป๋า
ต่อบ้าน
เพราะว่ามื้อนี้ก็สิมาเบิ่งที่นอนครับมื้อนี้โอเล่บ้านนอกก็สิมาเบิ่งที่นอนเป็นท็อปเปอร์นะครับ เพราะว่าไปลอง ที่นอนครับเพราะว่ามันเป็นที่นอนสปริงนะครับเนาะ มัน คล้ายๆแบบนอนมาโดนหลายมันก็นิ่มเกินแล้วก็มันมีเหล็กเนาะแล้วเขาก็ สิมาเบิ่งท็อปเปอร์ลองอีกทีนึงนะครับ
กระจกทุกรุ่น50 บาทจ้า
คนหลายแห่งครับงานประมาณนี้ครับ ของเล่นกันหลายครับเด็กน้อย
ไม่เอาเลย
ไม่ถือของครับ
เดี๋ยวมารับเจอกัน
<laughs> อัน น้องสติ๊กปะ
นะ
น้องสติ๊ก นี่ยิ่งไกลดิ นี่น้องสติ๊กก็มี
รับประกันได้
ตอนนี้ก็ ประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วครับก็ไม่ บรรยากาศสิดีหน่อยบ่ฮ้อนนะครับเนาะ ที่เรียกว่าจะคุยอันว่าจะมายามเว้นก็บ่ไหวครับ มันจะร้อนเกิน บรรยากาศข้างในของกะหลายครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งของกับน้องอันก่อนนะครับ ไปกันครับ
เจ้ายังเหรอ
เอาท็อปเปอร์
ก็เปิด
ใช่
ครับ
อันได้ยินข่าวว่าบ้านตัวมีดบ่คม ซื้อมีดไหมบ้านตัว
อ๋อมันสิไปแทงเจ้าของ
เอาเห็นมันเห็นคำสีอันซับใกล้บ่ขาด
เดี๋ยวมันสิได้ปาด เจ้าของ เพราะตอนนี้มันคมดอก
นะครับเนาะ มีดบันอันบ้านนอกบ่คมนะครับ
บ่คมน่ะดีแล้ว
เออ
เดี๋ยวเมียสิปาดคอ
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าบ้านใดมีดบ่คมอ่ะเขาเอิ้นว่า จะได้ล่ะ <laughs> จุดๆๆๆนะครับเนาะ
เออจุดจุดจุด
จุดๆไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องพูดเยอะเขารู้กันอยู่
เราพูดเยอะ ครับผมก็ขออนุญาต เจ้างานก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ไป จุดใดสวยๆข้างล่างนะครับเนาะไปกันครับ มาฮอดมื้อนี้ก็ เห็นต้นกระบองเพชรนะครับงามๆครับ ราคาบ่แรง โซนนี้เป็นโซนผล พืชผลนะครับ อุ้ยงามๆแห้งครับ ราคาไม่แรงด้วย 10 บาท 20 บาท มันอยู่กลางทะเลทรายเลยครับอัน นี่บรรยากาศโซนดอกไม้นะครับ อันกะ อยู่ข้างหน้าเฮานะครับเก็บบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ มาเลยครับพี่น้องมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วครับ ของงานนะครับ บรรยากาศ แบบถ้าคนแบบมักไม้ประดับก็สิ มาเบิ่งกันได้นะครับ ตอนนี้น้องไส้กับอันมานอกอะเดินหน้าไปแล้วนะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบ ไอ้พืชผลการเกษตรนะครับฟังผลหลายแห้งครับ เดี๋ยวสิย่างกลับมาทางผลแต่ว่า สีไทยฟังผีก่อนนะครับ อินทผลัมก็มี ราคากับบ่แรงครับ เป็นผลไม้นะครับ อะโวคาโด ถ้าผู้ใดแบบมักแบบว่าการเกษตรก็มันจะ งานนี่เลยนะครับ เพราะว่า มีทุกอย่างเลย ต้นอะไรต้นยาสูบ น่าต้นยาสูบนะครับ คือมาเก็บบรรยากาศเล็กน้อยนะครับ เฮ้ยเป็นแบบ สุดท้าย รถบ้าครับสุดท้าย
รถค่ะรถ
แม่ค้าบอกรถ
มาก็ได้นะคะ
พรุ่งนี้ถึงกี่โมงครับ
นี่เก็บโต
ประมาณ
นี่น่าจะบ่ายๆค่ะ
บ่ายๆเก็บใช่ไหมครับอ๋อสำหรับพรุ่งนี้
จ้าจ้า
มาบ่ายกับท่านเนาะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ
มาเช้าๆก็ดีค่ะ
ครับครับผม ต้นทุเรียนยักษ์ก็มี
แม่นี่คนรักอ่ะ
นะครับเก็บบรรยากาศ ราคากับบอแรงครับผลไม้ครับ
ดูเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อนะครับ
ดูนะครับอยากได้อะไรสนใจ
ครับก็ยางมะหอดส้น ดอกไม้ประดับแต่เห็นดอกกุหลาบนะครับงามๆ สีขาวก็มี เหมาะสำหรับไปฝากผู้สาวเลี้ยงไว้นะครับเด้อ ผู้ใดมี ฝากพ่อเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ ย่างมาส้น ไม้ผลนะครับ ฝากพ่อพี่น้องให้เป็นกำลังใจกับโอเล่บ้านนอกเด้อครับ เป็นกำลังใจมันคือเก่าแหละครับเพราะว่า น้องก็ ท่านนี่ ทานโปรนะครับเอาง่ายๆกะ เดี๋ยวนิดเดียวครับ จะ ฝากก็ไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยครับ เดี๋ยว น้องเห็นแมง
บาวเร่
อะไรบ่อัน เจ้าแมงบ่
กินแรงไหมครับ
นี่น้องๆอยากกินแมงนะครับแมงทอด นี่แต่แซ่บครับอาหารอีสาน นี่อะไรเอ่ย
ที่ดีนะครับ
จิ้งหรีดนะชิมหน่อย จิ้งหรีดครับนี่ แซ่บป่ะครับแซ่บครับ
หมอลำซิ่งลำบ้านทุ่ง หมอลำสู่ลำบ้านนี้ยังข้ามทงดอกเที่ยวหา ปีนี้นายานแต่เย็นมันห้อยนางหอยบ
ชมขนาดกันต่อนะครับ สวัสดีครับ ยังมาฮอด โซน เกษตรนะครับก็มาพ้อ ม้าครับ นี่ครับ น่ารักน่ารักเชียว อ๋อเพิ่นกำลังให้อาหารนะครับให้เป็นหญ้านะครับ ก็มีด้านข้างหน้านะครับกำลัง ค่ายเพิ่นขี่ ให้ขี่นะครับข้างใน ไปเบิ่งข้างหน้ากันนะครับ มาเบิ่งนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง น้องๆกะ นี่ครับเก็บบรรยากาศ ครับขี่ม้าปะ
ใช่ครับอยู่ว่า
ขี่เป็นว่าม้า
อยู่บ่เป็น
เดี๋ยว
สูงแฮง
สูงแห้งนะครับ นี่
ใช่แล้วครับ
ไปแม่ไปข้างหน้าแล้วไปเดินข้างในดีกว่า ไปครับพ่อพี่น้องไปเบิ่งงานข้างในกันครับ นี่ก็เป็น ในขี่ม้านะครับเนาะ มาดูกัน
ไม่ได้ขี่ม้าครับ
ผู้ใดขี่ม้า
ขี่ม้าไหมครับ
ขี่ม้าไหมครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับข้างใน มันค่อยขี่ม้าด้วย อ๋อ รุ่นขี่ฟรีหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าขี่ไม่เป็นนะเขามีน้องๆดูแลอยู่
พี่หนูอยากเดินแบบนั้นอ่ะ อยากเดินแบบนั้นอ่ะ คุณร้องไห้เลยนะก็เลือกมาก
โอ้ยสุดยอดนะครับมา ไปเก็บบรรยากาศสนิทก่อนนะครับ จะไปชม คืนต่อนะครับ ตอนนี้ก็ ดอยบ้านนอกก็ พากันไปเบิ้ง บวบเขาเรียกว่าบวบเหย้านะครับเนาะประมาณนี้ อัน เอาไปแกง เอาสักสองลูกไปแกง ครับถ้าเกิดเอาไปสองลูกไปแกงเขาจะหูว่าเขาไปแกง
หัวแล้วเนาะ บรรยากาศก็บ่ค่อยมีหยังเนาะ
มามี
ไป
ไปเบิ่งข้างหน้าดีกว่า ครับพี่น้องบรรยากาศข้างใน อีกส่วนหนึ่ง กับประมาณนี้ครับ หลังจากที่มาจากโซนข้างนอกเมื่อกี้นะครับ เอาเรื่องกระไรครับ พอดีมันแม่นผมมาล่องไงนะครับเนอะ นี่ อัน ไปได้ล่ะ
ปลาโป่งบ่
หวานบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาไป
ผมเหม็น ปลาโป่ง
ไปช่วยพ่อแม่นไป
บ่กล้าอายเขา
เฮ้ย
เบียดได้แม่นี่
ใครให้แม่น
ก็ได้แบบว่า
ไปแล้วบ่
เอาไปปล่อยกลาง
อันว่าบ่แม่นเขาว่า บรรยากาศนะครับน้องได้สองตัวเหรอ เรามีเสกปะ พลาดแล้วหนึ่ง
เอาไหม
เสียดายเสียดาย
เอาไหมแล้ว
เดี๋ยวดูกันพี่ดูให้กัน
โอเคอายเล่าเนี่ย
พี่ดูกัน
เดี๋ยวอีกอันนึงอีกอันนึง
นี่
อันไม่เด่นเหรอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไว้เอาไว้
น้องน้ำหวานอยากได้ตุ๊กตานะอ่ะ อันอ๋อโชว์
มันเลยบ่เป็น
ลองเบิ้ง ครับได้มาครับสองตัวครับ ลอง หนึ่ง <laughs> บ่ถึก
ยืนไก่แล้วผล
ปลา
<laughs> เอาแล้วป่ะ
ก่อนยางก่อนจะกลับมาไหม ยางก่อน
อ้าวว่าปลาป่ะ
จะได้ยินบ่ได้
ลองมึง
อันเดี๋ยวลองไป
อย่างเว้ย
น้องหวานปลาป่ะ
โมนุปาโมเป็น
ลองมึง ลองดูสิ
เจอขึ้นคุณแล้ว
เจอเลยป่ะ สีชมพู หนึ่งดอก แบบว่าตุ๊กตาเนาะ พลาดแล้วต้อง5 ดอกเนาะ
ไปเดินก่อน เราจะมาไหมจะมาไหม
บ๊ายบายได้แล้ว2 ตัว ครับเก็บบรรยากาศภายในงานนะครับ มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวกันครับ
300เนี่ย
ตัวใหญ่ อันนี้ครับบรรยากาศการตักปลานะครับ มีขายเลย ส่วนขนาดต้นของกินนะครับเนาะ ส้นนิ่มส้นระบายสีนะครับ ไปกันครับพ่อแม่พี่น้องมาเมือง บรรยากาศในงานนะครับในส้นของกิน กับประมาณนี้ครับ
ไม่ฉันขี่ฉันปั่นจักรยานแล้วเจอเธออ่ะ
ได้กินอัน ได้อะไรกินลูกชิ้น
เต็มแล้ว
เต็มไปเลยเลย เอาอีกไหม อิ่ม
ได้ป่ะได้ป่ะ
มัดลูกชิ้นนะ
กินกันเลยครับ
ฮะ
จะกินกันเลยครับ
โอเค เดี๋ยวอะไรแห้งเลยครับ
โอเคได้
มีไก่ย่างเขาสวนกวางด้วย ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ ข้างในเป็นวิธีการละเล่นของ นักเรียนนักศึกษานะครับเนาะ มีข้าวเม่าด้วย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ โอเล่บ้านนอกก็ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า งานก็จบแล้วครับ ออกมากับน้องๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาต จบคลิปก่อนนะครับ ขอกำลังใจพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจโอเล่บ้านนอกนะครับ กับอั๋นบ้านนอกนะครับ แล้วก็ น้องๆนะครับกับทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่มาเข้ามาดูรับชมให้เป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้น้องไส้ก็ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการประกวด